มาในหัวข้อ Pick a Card กันนะคะ กับหัวข้อที่ว่ามีคนแอบมองคุณอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นมีบุคลิกเป็นอย่างไรบ้าง โดยพี่บุ๊จะมีไพ่ให้คุณเลือกนะคะ ทั้งหมด 3 ใบนะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 นะคะทำสมาธิดีๆนะคะ อยากรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครเลือกก่อนนะคะ เมื่อคุณเลือกไพ่ไปแล้วนะคะ กรณีที่คุณเลือกไพ่ใบที่1นะคะ เขาคนนั้นเป็นคนยังไง ต้องบอกว่าเขาคนนี้นะคะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะนะคะ แต่เป็นคนที่ขยันลงมือทำและลงมือในเรื่องของการขยันหาเงินมากๆ ดังนั้นเขาจะไม่ค่อยมีเวลามาหาคุณสักเท่าไหร่นะคะ และเขาเป็นคนพูดน้อยนะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องดูบุคลิกของเขาว่าเขาอะมักจะไม่ไปไปมามาไปไปหายหายแต่สิ่งที่เขาหายไปนั่นคือสิ่งที่เขาไปเรียกว่ากำลังสร้างฐานะอยู่ได้เลยนะคะ ต่อมาคือคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ พี่อยากบอกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่อารมณ์แบบเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะ เขาอะไม่กล้าที่จะมาเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขายังกลัวอยู่กับอดีตด้วยนะคะ รู้สึกว่าอดีตอาจจะทำร้ายเขานะ เขาพยายามนะจะลืมอดีตนะคะพอคุณอยู่ใกล้อะเขาก็ไม่ค่อยพร้อมที่จะเข้ามาจีบนะ แต่ถ้าเขาคนนั้นเป็นคนไกลตัวคุณนะคะ เหมือนเขาโหยหาแต่ไม่กล้าเข้ามานะคะ เป็นคนเงียบมาก เป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนอ่อนไหว เป็นคนโรแมนติกด้วยนะคะ คนนี้นะ เก็บความรู้สึกมากกว่าอีกนะคะ คนนี้นะจ๊ะ อันดับต่อไปนะ คนที่เขาแอบจ้องมองคุณอยู่ และคุณเลือกไพ่หมายเลข3นะคะ นั่นก็คือคนที่คุณแอบชอบเขา เขาก็แอบมองคุณอยู่ ดังนั้นคนที่คุณชอบนั่นแหละเขาเพียงแค่รอนะ คุณกับเขาใจตรงกันนะคะ